ที่มันได้เนี่ยมันก็คือ
ปกป้องอะ
รู้ไม่ได้ยิน อะ จำไม่ได้นะว่าปุ่มไหนคือปุ่มหยุดอัดอะ ผมดูผมรู้กับปุ่มนั้นหรือเปล่าเลยหยุดอัด เกิดพี่แล้วพี่เพิ่มอะไรจังอะ
เอาพี่
กี่ปีแล้ว นี่ ฉันจะไปทำทาน เอาค่ะเคลียร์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 ชั้นนั้นเคลียร์ชั้นนั่นแหละ ไม่กูนะ อุ้ยตีที่พี่ได้ไงอะ เอาพี่พี่ยิ่งตีหนูหนูยิ่งพลังแข็งขึ้นนะ อุ้ยอุ้ยอะไรหายตัวได้
มันต้องซื้อกี่คนก้อนนะ
ทำอะไรฉันไม่ได้หรอก
เอ๊ะ ซื้อกี่ก้อนมามา
เดี๋ยวอยู่ด้วยแต่พี่พี่ทำให้หนูบาดเจ็บหรือว่าหนูพลังก็จะเพิ่มขึ้น ก็ยิงตายแล้วเหมือนกัน ขอพลังหน่อย ขอพลังหน่อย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  อุ้ยอะไร เอาหลงผิดความหลงผิดความหลงผิด มันโดนได้ไงอ่ะ โดนรอบ มันโดนรอบแปดทิศเลย โดนรอบรอบแปดทิศเลยเว้ย
ไม่ได้ใจเลย
นี่